สวัสดีค่ะ เพนลาวีซ่าค่ะ วันนี้เพนมีข่าวมาแจ้งนะคะ กรณีคำถามเรื่องเงินเยียวยาเราชนะ สามารถจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตเติมเงินมือถือได้หรือไม่ สรุปคือเงินเยียวยาเราชนะจ่ายไม่ได้นะคะ ถ้าเราเข้าแอปเป๋าตังเข้า G Wallet แล้วก่อนที่เราจะเข้าเมนูเราชนะนะคะ ด้านบนสุดจะมีเมนูจ่ายค่าสาธารณูปโภค ได้ ในนั้นนะคะ แต่เป็นเงินในส่วนที่เราเติมเข้าไปเองนะคะ สรุปว่าคือเป็นเงินที่เราเติมเพื่อจ่ายค่าเมนูสาธารณูปโภคค่ะ เป็นเงินที่เราเติมเข้าไปเอง เพราะในโครงการคนละครึ่งโครงการเราเที่ยวด้วยกันนั้นต้องมีการจ่ายร่วมเงินของตัวเองบางส่วนด้วย จึงต้องมีการเติมเงินเข้าไป แล้วเลยมีเมนูจ่ายค่าน้ำค่าไฟเติมเงินมือถือ เป็นส่วนของเงินที่เราเติมไปเองต่างหาก ไม่เกี่ยวกับเงินเยียวยาเราชนะนะคะ เป็นเงินคนละส่วนกัน เราชนะจ่ายไม่ได้ค่ะ แล้วเมนูโอนเงินเข้าบัญชีนั้นก็เป็นเงินของตัวเองที่ใช้ไม่หมดในโครงการก่อนๆนะคะ ไม่ใช่เงินเยียวยาเราชนะค่ะ แล้วเราจะไปจ่ายค่ากับข้าวค่าเดินทางลูกได้ไหม ได้ค่ะ ในตลาดก็จะมีร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งอยู่แล้วในหลายๆพื้นที่ เงินเยียวยาเราชนะก็ใช้จ่ายซื้อกับข้าวซื้ออาหารทะเลยังได้เลยนะคะ เพราะส่วนใหญ่ร้านค้าจะเข้าร่วมโครงการนี้แม้แต่ในตลาดนัดค่ะ ซื้อได้เลยและใช้เงินโดยที่ไม่ต้องไปจ่ายคนละครึ่ง ใช้เงินเยียวยาเราชนะจ่ายได้เต็มวงเงินเลยค่ะ ขนมของกินก็อยู่ในโครงการคนละครึ่งที่เข้าร่วมโครงการซื้อให้เด็กๆได้เลยค่ะ ส่วนค่าเดินทางการขนส่งมวลชนส่วนใหญ่นะคะ รับเงินเยียวยาเราชนะหมดแล้วค่ะ ก็จะเพิ่มเติมในส่วนของแท็กซี่มิเตอร์มอเตอร์ไซค์วินให้มากขึ้นค่ะ ให้ดูที่สัญลักษณ์ หรือถามเขาได้นะคะ ย้ำเตือนอีกครั้งค่ะ เงินเราชนะกดเป็นเงินสดไม่ได้ เห็นเมนูโอนเงินคือ โอนเงินของตัวเองค่ะ เงินเยียวยาเราชนะก็โอนเป็นเงินสดไม่ได้ค่ะ แจ้งมาเพื่อทราบค่ะ ชอบคลิปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ